มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะ มาเยี่ยมชมการทำผ้าฝ้ายเนาะ อันนี้เป็นกลุ่มทอฝ้ายเนาะค่ะ นี่เป็นจี้แล้วก็เป็นกระด้งบ่รู้ว่าทางบ้านอื่นคือกันบ่เนาะบ้านอื่นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นกลุ่มของบ้านลาดเนาะจ้ะอยู่แถววังสะพุงนี่เองนะคะ จังหวัดเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่ว่าฝ้ายนี่เพิ่นปลูกเองเนาะจ้ะอาจจะบ่ได้ไปพาไปดูต้นฝ้ายเนาะค่ะ ก็จะมีฝ้ายที่เพิ่นทำเป็นเส้นแล้วเด้อจ้าบ่ได้เอาไปเบิ่งตอนเพิ่นเข็นเนาะพี่น้องเนาะมาบ่ทันนะจ้ะอันนี้ก็คือเป็นเส้นแล้วนะคะ เป็นเส้นแล้วเพิ่นก็มาย้อม ย้อมนี่คือสีธรรมชาติเลยเด้อพี่น้องจ๋า สีจากธรรมชาติแล้วก็สวยงามด้วยค่ะ สีฟ้าอมขาวเนาะพี่น้อง เพิ่นย้อมแล้วเพิ่นก็จะเอามาตากนะคะมาบ่ทัน
ตามติดนะคะ การทอผ้าฝ้ายเป็นผืนเนาะอันนี้ฝ้ายเนาะจ้าแม่
จ้า
อ่า แม่ออม แม่หอมเนาะ
อยากจะได้เป็นผืน
อันนี้แม่หอมนะคะ หมู่เจ็ดอ่าผู้ใดชอบในการงานฝีมือนะคะ ผ้าทอฝ้ายเนาะ ก็มาหาคุณแม่ได้เลยนะคะ ที่บ้านลาดหมู่เจ็ดเนอะจ้ะ ตอนนี้กำลัง เออ อันนี้กำลังเริ่มเริ่มแรกในการที่จะทอมันว่า
เริ่มเริ่มเอา ออกบางอย่าง
เอาเอาเอา อันนี้เพิ่นจะเอื้อนบอกว่าออกบางหยานะพี่น้อง ที่จริงว่าเป็นบางหยานะคะ เป็นไฟ
ไฟนี่ละ
อ่าทั้งทั้งนุ่นคุณแม่ก็จะทอ
พ่อแม่เพิ่นพา
อันนั้นเพิ่นจะทอนั่นเป็นอย่างแม่ทั้งนุ่น
พ่ออันนั้นเพิ่นสิท่อเป็นของไพ่
อ๋ออันนั้นเป็นถุงถุงย่ามนะคะ ถุงพายเด้อจ้าพี่น้องจ้า อ่าอันตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มเริ่มแรกในการที่จะท้อนะคะ ก็ต้องเอาออกนะคะเพื่อเพิ่นสืบแล้วแล้วเพิ่นก็จะก็จะเอานะคะมากางแล้วเพิ่นก็ดึงออกเพิ่นเอื้อน
แล้วค่อยค่อย
เอาฟื้มออกจากหมากหญ้าพี่น้องที่จริงแล้วบ่แม่นหมากหญ้านะคะ หมากฝ้าย
ที่จริงละไฟนี่ละ
<laughs> ฝ้ายที่เพิ่นยักนะจ๊ะอ่า
เพื่อนนักเอื้อนออกบักยา
อ่าเพิ่นเพิ่นยักนะคะ อันนี้จะเฮ็ดเป็นสีพื้นวะแม่
อันนี้อันอันนี้อันคัดยุเพียจังจะเป็นสีตำของมัน
อ๋อสีเพิ่นท้อนะคะ จะทอด้วยสีส้มและสีขาวนะคะ ตอนนี้กำลัง
สีโอรสค่ะ
เออเออสีโอรสเออโอรสส้ม อมส้มอ่า
มันมันมันเหมือนมัน
แล้วก็จะเป็นสีขาวนี่ว่าแม่นขาวนะคะ
ออก
จะเป็นสีไข่นะเนี่ย เนาะ มันจะออกไข่ไข่
มันออกเป็นสีขี้ขี้
อ่า ฮะ
ร้อนแท้
อากาศร้อนเนาะฝนบ่ฝนหยุดฝนย่อยๆเดี๋ยว นี่นะพี่น้องเพิ่นจะเอาไอ้
นี่จะทำทาง
สีโอรสผสมขาว ทอแล้วนะคะ เพิ่นจะมีมีมัดด้วยแม่นบ่แม่ มัน
นี่ค่ะไข่บักนัด
โอ้เป็นลายลายสับปะรดนะคะ พี่น้องเป็นลายบักนัด
ลายสัตว์
อ่า นี่เนาะ
มัน
ด้วยเบิ่งด้วยเป็นเท้าในนี่แล้ว ตัวไหมตัวไหมอยู่ในนี่แล้วนี่เห็นไหม
ก็ปล่อยให้เราเป็นอยู่ในหันเลยเพราะว่ายามฝักเราแก่เขาก็จังค่อยมาปิดเอา
นี่ อ่า อันนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะเนี่ย
จะ เหลืองจัก
เลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมนะคะ เป็นอันนี้เป็นตัวไหม เพื่อนๆดูใกล้ๆได้เนี่ยมีผู้ใดกล้าจับบ่เนี่ย เพื่อนบ่อันตรายนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวไหมนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะตอนนี้เพื่อนเป็นเพื่อนเอื้อนนี่อย่างอยู่นะแม่ตอนนี้
ตอนนี้กำลังจะสุกค่ะ
อ่า ตอนนี้เริ่มจะสุกนะคะ ตัวนี้จะเริ่มสุกนะคะ
ถ้าสุกแล้วจะทำรัง
เพื่อนจะออกสีเหลืองๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะเป็นย้ายไหมพี่น้องเพื่อนจะย้ายออกย้ายจากตัวนี้นะคะ ไปตรงจอตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่ลุงจะตามติดนะคะ
ค่ะมันเป็นแล้ว
นี่เน่พี่น้องจากที่ตัวเหลืองๆของเพื่อนนะจากตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนจะเป็นตัวประมาณนี้นะคะอุ้ยพี่น้องจ๋าคนไหนที่ บ่เคยเห็นนะคะ ดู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 พี่น้องอ่าเป็นโบนาย่านนะคะ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายนะคะ ตัวนี้นะคะ จะกลายเป็นตัวนี้เด้อพี่น้องจ๋าอ่าตอนนี้เพื่อนกำลังทำการย้ายนะคะ เอาสีที่เพื่อนออกสีเหลืองๆนี่ค่ะ ย้ายไปตรงจอนั่นเนาะย้ายกำลังวางอยู่นะคะ ตรงตรงนั่นนะคะ ตรงนั่นเนาะ
คือตัวเหลืองคือมันสุกเหลืองสุก
อ่าตอนนี้นะคะ คุณยายกำลังย้ายมาอยู่เด้อจ้านี่เนาะนี่นะคะ เห็นบอ
มันสุกค่ะ
เวลานั้นเพิ่นก็จะเป็นเหมือนตัวนี้ เออเป็นเป็นตัวนี้เนาะ นี่ โอเค เดี๋ยวจะตามติดให้เบิ่งแล้วจ้า ขอบพระคุณหลายๆที่แวะมานะคะ